กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights Re:Birth กันนั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปหน้าปกทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมวันนี้มี 2 เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของการพูดถึงการ collab ทำไมเขาเดาว่ามันจะเป็นทางด้านของ collab กับ 7 บาปอ่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกัน แล้วก็ท้ายคลิปนะครับผมเราจะมีการแจกโค้ดด้วยใครทำเงื่อนไขสำเร็จนะครับผมรับไปก่อนเลยเนาะในเดือนที่แล้วเนี่ยก็รับกันไปแล้วเนาะในเดือนนี้นะครับผมก็คือเป็นเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมเดือนกุมภาพันธ์จะมีการ reset โค้ดสตรีมเมอร์เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่ประมาณ 2 โค้ดมีโค้ดที่เป็น 10 ตั๋วตู้กาชาถาวรแล้วก็จะเป็นทางด้านของตั๋ว 100 เพชร 10 ตั๋วกาชา limited นะครับผมอันนี้ผมก็จะสุ่มให้นะว่าคุณจะได้โค้ดฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาเพียงแค่คุณเนี่ยทำเงื่อนไขสำเร็จเอาล่ะนะครับผมดังนั้นก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกันเติมเองผมขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอันนี้อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะมาทุกคนมาพบกับเรื่องแรกอันนี้ผมเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสมาพูดคุยเนาะเนื่องจากก็วาเลนไทน์บ้างละนะครับผมแล้วก็เล่นทางด้านของเกม Beat Soul Resonance ติดงอมแงมเลย <laughs> อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็นนะครับผมในช่วงเท่าไหร่วะเดือนธันวาที่ผ่านมาใช่ไหมอ่ะเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเขาจะมีการประกาศ collab นะครับผมซึ่งเราเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าเขาจะมีการ collab กับเรื่องอะไรด้วยความที่ว่าเป็นสีแบบนี้หลายๆคนก็ทายกันว่าเฮ้ยน่าจะเป็น Solo Leveling หรือเปล่าและตอนนี้นะครับผมทางด้านของเพจอย่างชื่ออะไรวะมันเป็นเกม7บาปนะครับผม Origin ใช่ไหมล่ะก็ได้มีการปล่อยภาพนี้ออกมาแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความคล้ายกันนะดูสีดิ <laughs> แค่สลับตัวละครถ้าตัวนี้มาอยู่ด้านล่างมันก็มีความเป็นไปได้สาเหตุเนี่ยดูจากการวิเคราะห์นะครับผมหนึ่งเลยคำใบ้ในเรื่องของโทนสีเมื่อเทียบกันดูแล้ว artwork ของ7บาป Origin กับทางด้านของประกาศ collab เหมือนกันอย่างกับกด Copy วางนะครับผมงาน art โทนสีเดียวกันเลยอ่ะเรามาดูกันคือมันโทนสีเดียวกันแล้วก็มีสเก็ตเหมือนแบบคล้ายๆอวกาศอะแล้วมันก็มีเหมือนกันเว้ย <laughs> มันจะมีอยู่2อย่างระหว่างที่เขาอาจจะ spoil ให้เห็นหรือบางทีเขาอาจจะขี้เกียจเลยเอาโทนหลังเอ้ยมันก็ทำขึ้นมาใหม่ได้ใช่ไหมล่ะทำไมมันต้องแบบเนี่ยโทนสีออกม่วงๆนะครับผมพอประสานกันมันมีความที่แบบคล้ายกันมากเลยนะส่วนตัวผมเอียงใจว่าน่าจะเป็น7บาปแล้วแหละ <laughs> แล้วก็อย่างที่2นะครับผมไทม์ไลน์เหมือนจะจงใจให้มาเจอกันตอนแรกนะครับผม7บาป Origin จะเปิดตัวในเดือนมกราแต่อยู่นะครับผมก็เลื่อนมาเปิดทางด้านของมีนาคมซึ่งมันเป็นพอดีกับช่วงประกาศ collab ของ 7K เลย 7K เนี่ยจะมีทางด้านอะไรเดือน3ใช่ไหมล่ะและตอนนี้นะครับผมไอเกม7บาป Origin เอ้ยไม่ดิใช่ไหมใช่นะครับผมก็เลื่อนมาเปิดในช่วงเดือนนี้เหมือนกันมันก็คล้ายๆเหมือนกับการโปรโมทเกมในค่ายของตัวเองหรือเปล่านะก็คือแบบตัวละคร7บาปมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการว่าโปรโมทไปเล่นเกมนะครับผมที่กำลังมีการเปิดใหม่อันนี้ก็เป็นข้อมูลอ้างอิงที่ หลายๆคนวิเคราะห์กันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูเพจกันเลยดีกว่านะครับผมบน PC เราจะได้เล่นก่อนนะอันนี้ผมสนใจแล้วก็น่าจะได้เล่นนะครับผมอันนี้ก็มีการปล่อยภาพใหม่ๆแล้วก็พอมาดูการเปิดตัวแล้วนะครับผมซึ่งเงา2ตัวนี้ผมไม่รู้จักนะน่าจะเป็นภาคลูกใช่ไหมก็จะเป็นทริสตันนะครับผมกับชิโอเรตัวละคร2ตัวนี้อาจจะมีการเข้านะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะดูยังไงมันก็ <laughs> คือมันแบบพื้นหลังอ่ะมันอะไรวะเนี่ยเรื่องโทนสีเรื่องสเก็ตเหมือนอวกาศไม่ยังไงก็คือเหมือนกันนะครับผมบางทีอาจจะมีการ spoil แล้วยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมไม่ครึ่งแรกก็ครึ่งหลังถ้าเป็นครึ่งแรกเนี่ยมันก็ต้องประกาศแล้วใช่ไหมว่าจะมีการ collab กับอะไรแต่อันนี้ยังไม่ประกาศก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่านะครับผมอาจจะมีประกาศช่วงเกมตัวนี้เปิดตัวเลยอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมใครชอบทางด้านของอนิเมะเรื่องนี้หรือเปล่าทางด้านของกับเกม7บาปทีนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยกลับเข้ามาในเกมกันดีกว่าต่อไปนะครับผมเรามาดูวิธีการได้รับโค้ดกันดีกว่าขั้นตอนแรกครับให้ทุกคนเนี่ยทำการกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจากนั้นนะครับผมทำการกดแคปหน้าจอแล้วก็ไปส่งที่เพจเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการปักหมุดเพจไว้ให้ที่ท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับผมกดเข้ามาแล้วก็มาส่งข้อมูลนะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างซึ่งอย่าลืมนะครับผม Copy โค้ดตัวนี้ไปด้วยนะผมจะมีการกรอกโค้ดให้เองนะแล้วทุกคนเนี่ยก็รอมารับโค้ดเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่ท่านนี้หน่อยกันแล้วกันนะครับผมวิธีทำก็คือแบบนี้เลยนะกดไลค์นะครับผมกด Subscribe จากนั้นกดแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาเลยแล้วก็ส่ง UID มาด้วยแค่นี้นะครับผมไม่ต้องสแปมพิมพ์มาเยอะก็ได้นะครับผมเพราะว่ายังไงผมก็มีการไล่แจกโค้ดจากล่างขึ้นบนใครมาส่งก่อนผมก็ให้ก่อนนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ก็ลุ้นเอานะครับผมว่าคุณเนี่ยจะได้เป็น 1,000 เคสกับทางด้านของ10 ตัวหรือคุณจะได้เป็น10 ตัวตู้ถาวรก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม